พยายามหนี และแล้วด้วยความโกรธ เฮ้ยใครอยู่เลย
นี่อยู่นี่มาหยุดนะจะไปไหนวะ
เฮ้ย
ตามไปเร็ว
เดี๋ยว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 
มัน
ไม่ต้องตามไป
ใครอ่ะ
ไอ้กูเห็นข้างหลังก็จำมันได้ไอ้แสนลาวีแน่นอน
ไอ้แสนละวีเหรอ
เออ
มาถือมีดแสดงว่ามันต้องก่อเรื่องอะไรแน่เลย
เฮ้ย ไอ้แผน ผู้หญิงถูกแทงนอนตะแคงมีดคา
เห็นนางขาหลวงถูกทำร้ายถูกทำร้ายนอนสลบไอ้แผนมาพบ
ช่วยไปก่อน ผู้หญิง เป็นไงบ้าง
จะช่วยเหลือ เอาเขาไว้
และแล้วเจ้าแผนก็มาช่วยเหลือ เป็นเวลาเดียวที่พระเจ้าเสือไทยมาถึง
โอ้เจ้าพี่ เจ้าพี่
กระทืบบาตวาดกองเออเงยตวาดกอง
นี่รู้จัก
จองเครื่อง มาก่อเรื่องก่อเรื่องเลวร้ายเออเอย
ใครวะ
ในเมืองหลวงเอยจับตัวมัน
เนี่ยอะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรกัน
ฝ่าบาทเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ มีคนบุกรุกเข้ามา
กล่าวกระหม่อมมาช่วยเหลือ เอ่ยมาช่วยเหลือ นางข้า
คุมตัวไว้
หลวง ใจเป็นห่วงใจเป็นห่วงน้องนางเอ่ยด้วยหวังดีเอ่ย
ทหาร จับตัวมันจับมัน เฮ้ย
เอาครับเอาเบลรับรางวัลนั่นนี่ด้วยเหรอ
เจ้าพี่
อย่า
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ทอง
เฮ้ย
มาแล้ว
เอาเบลรับรางวัลนี่ เอาเฮ้ยนั่นวิ่งตามไปถึงไหนแล้วล่ะ
ไปลื่นหน้าห้องน้ำแล้วมั้งนะ
ขอบคุณนะ